สวัสดีค่ะ วันนี้รายการพักเบรกกับจันแรมสัมพันธ์วิวัฒน์นะคะ วันนี้เราอยู่กันที่พิพิธภัณฑ์ การเรียนรู้ เพื่อ ภูมิภาคแห่งจุฬานะคะ วันนี้ก็มากันที่ ผาสิงห์ตอนนี้นะคะเราอยู่ที่ห้องห้องหนึ่ง ของพิพิธภัณฑ์ อยู่ในศูนย์เรียนรู้ที่น่านอำเภอผาสิงห์ค่ะ ห้องนี้นะคะเป็นการบ่งบอกว่าน่านเคยเป็นทะเลมาก่อน เขาบอกว่าให้ลองหยิบฟังดูหอย จะได้ยินเสียงคลื่น ได้ยินไหมลูก
ตั้งใจลองดู
ตั้งใจเหรอ ต้องตั้งใจด้วยใช่ไหม
ใช่มันจะ
อันนี้คือหอยชนิดหนึ่ง เดี๋ยว ลองฟังดูนะจะได้ยิน เฮ้ย ได้ยินเสียงคลื่นเลย ได้ยินเสียงคลื่น ทะเลไม่ได้มีแต่ชะอำหัวหินนะคะ สมัยก่อนน่านก็เป็นทะเล แล้วทำไมมันถึงหายไปล่ะคะ
กับอีกห้องหนึ่งที่บอกว่ามหานทีที่นี่เคยเป็นทะเลนะครับ เพราะว่าการที่มีเกลือได้เนี่ยส่วนใหญ่ก็คือเคยเป็นทะเลมาก่อน แล้วก็ถูกยกขึ้น แล้วก็จำลองนะครับ ถ้าใครเคยไปบ่อเกลือก็จะคุ้นๆตากับตัว ที่เขาใช้ต้มเกลือนะครับ ตัวตะกร้าที่เขาใช้ใส่เกลือนะครับ แต่อันนี้เราจำลองมา เรามีจำลองแม้กระทั่งอันนี้คือใช้ ให้เด็กคณะศิลปกรรมออกแบบนะครับ ว่าบ่อเกลือหน้าตาเป็นยังไงนะครับ ก็คืออาศัย illusion ภาพหลอกตาภาพลวงตาให้เห็นว่าเป็นบ่อเกลือลึกๆอะไรอย่างเงี้ยครับ
อ๋อ
ครับ
ถ้าเอาเกลือจริงมามันจะละลาย
ละลายครับ เพราะว่าที่นี่ความชื้นสูงมาก จะสังเกตว่าเราต้องมีมอนิเตอร์ความชื้นอยู่ในระดับหนึ่ง เพราะว่าความชื้นเครื่องดูดความชื้นของเราเนี่ยทำงานหนักอยู่เหมือนกัน ตัวนี้นอกเหนือจากเกลือนะครับ ก็จะมีสินแร่อื่นอย่างตรงตู้ตรงนี้นะครับ จะมีไม้กลายเป็นหิน จะมีเครื่องมือเนี่ยครับ ใช่ครับเกลือที่น่านเนี่ยจะมีรสและสีก็เป็นความท้าทายนะครับ แต่ก่อนเนี่ยเกลือคือของที่สำคัญมาก เราอาจจะทราบว่ารากศัพท์ของคำว่า salary ที่แปลว่าเงินเดือนมันมาจากคำว่า salt คือเกลือมันมูลค่า
ไม่ได้กด
ที่ว่าเป็นเงินเดือนได้แต่ว่าปัจจุบันเนี่ย
ไม่ได้กด
มันไม่ได้เยอะมาก อย่างคนบ่อเกลือนะครับตักเกลือมาต้ม4 ชั่วโมงตากแห้งแล้วก็ขายกิโลละ20 บาท ซึ่งน้อยมากนะครับแต่ว่าตอนนี้
คนน่านนะคะ นี่เราวันนี้เรามีโอกาสดีมากเลยเนาะที่มาที่นี่
ครับ
แล้วเขาบอกว่าเมื่อก่อนที่น่านที่ภาคเหนือเนี่ยเขาจะไม่มีเกลือกินกัน
ใช่ครับ เกลือเนี่ยถือว่าเป็น ถ้าเปรียบเสมือนในปัจจุบันก็คือทอง ดังนั้น ประเทศสลาดหรือประเทศที่มีอำนาจ จะมีเกลือเป็นคลังคล้ายๆทอง คือ มันเป็นสิ่งจำเป็นที่ใช้กัน แล้ว แล้ว เมืองไหนหรือที่มีเกลือมากเนี่ย ประเทศ ไม่ใช่ประเทศสลาด หัวเมืองใหญ่ๆที่มีความมั่นคงก็จะจ้อง
จะมายึดครอง
จะมา ใช่
จะมายึดครอง
ใช่
ที่น่านเนี่ยถือเป็นจังหวัดเดียวในทั้งเชียงใหม่แพร่พะเยาไม่มีเหรอคะ
ไม่มีครับ
ที่น่านเนี่ยเจอเกลือ
ใช่เจอเกลือ
ที่ไหนคะที่บ่อเกลือ
ที่บ่อเกลือ
ฮะ
ซึ่งจะ มันไม่ใช่ว่าเพิ่งจะมาพบกันปีสองปีที่ผ่านมา
ค่ะ
แต่มันเป็นเกลือที่มีนับเป็นร้อยร้อยปีมาแล้ว
อืม จนถึงปัจจุบันนี้ก็ยังมีอยู่
ยังมีอยู่ก็คือที่บ่อเกลือ
ที่บ่อเกลือ
ครับ
ก็คือไม่จำเป็นต้องไปซื้อแถวจังหวัดชายทะเล
ไม่ต้อง
หัวหินชะอำชลบุรีไม่ต้อง
ไม่ต้องไม่ต้องครับ
สมุทรสาครสมุทรสงครามซึ่งขายเกลือกัน
ใช่ ใช่
แล้วเกลือที่น่านแตกต่างจากเกลือที่อื่นไหมคะ น้ำ
มันไม่แตกต่างนะเพียงแต่ว่ากรรมวิธีการทำมันจะแตกต่างกันและการ
อ๋อ
ก็ เราไปในแต่ละจังหวัดไม่ว่าแต่ภาคกลางของเราคือสมุทรสาครสมุทรสงครามที่ทำเกลือในปัจจุบันที่เราเห็นว่าทำมากที่สุดจนจะตลอดไปถึงจังหวัดเพชรบุรี แต่กรรมวิธีคือการ พดน้ำเข้านาแต่เมืองน่านไม่ใช่อย่างนั้น
ใช่ใช่ เขาทำยังไงอะไม่เหมือนกัน
บ่อเกลือของน่านเนี่ยถือว่าเป็นบ่อศักดิ์สิทธิ์
ค่ะ
ไม่ผู้คนโดยภายนอกจะเข้าไปในบ่อเกลือนี้ แหล่งน้ำนี้ไม่ได้
ค่ะ
จะต้องมีเจ้าหน้าที่หรือว่าการจะทำเนี่ยเขาจะต้องมีพิธีการขอน้ำตักน้ำจากบ่อ
อืม
ต้องมีบ่อใหญ่อยู่บ่อหนึ่ง
ค่ะ
ที่จะทำสูงขึ้นมาแล้วมีบันไดขึ้นไปแล้วเป็นการตักตวงขึ้นมา
อ๋อ
ใช่ไหมแต่
คือตักน้ำในบ่อนะขึ้นมาตาก
ถูกต้องแล้ว ขึ้นมาต้ม
แล้วต้มแล้วก็เป็นเกลือแห้งเป็นเกลือ
ใช่ครับ ใช่